2. รูปธาตุ ธาตุในรูปภูมิ ในขณะเกิดในรูปธาตุ ขันธ์เท่าไรปรากฏ จิตเท่าไรปรากฏ ในขณะเกิดในรูปธาตุ ขันธ์ห้า อายตนะห้า ธาตุห้า สัจจะหนึ่ง อินทรีย์10 เหตุสาม อาหารสาม ผัสสะหนึ่ง เวทนาหนึ่ง สัญญาหนึ่ง เจตนาหนึ่ง จิตหนึ่ง ปรากฏแก่เทวดา เว้นอสัญญาสัตตพรหม ในขณะเกิดในรูปธาตุ ขันธ์ห้าเหล่าไหนปรากฏ ขันธ์ห้าคือ 1. รูปขันธ์ 2. เวทนาขันธ์ 3. สัญญาขันธ์ 4. สังขารขันธ์ 5. วิญญาณขันธ์ ในขณะเกิดในรูปธาตุ ขันธ์ห้าเหล่านี้ปรากฏ ในขณะเกิดในรูปธาตุ อายตนะห้าเหล่าไหนปรากฏ อายตนะห้าคือ 1. จักขายตนะ 2. รูปายตนะ 3. โสตายตนะ 4. มนายตนะ 5. ธรรมายตนะ ในขณะเกิดในรูปธาตุ อายตนะห้าเหล่านี้ปรากฏ ในขณะเกิดในรูปธาตุ ธาตุห้าเหล่าไหนปรากฏ ธาตุห้าเหล่านี้คือ 1. จักขุธาตุ 2. รูปธาตุ 3. โสตธาตุ 4. มโนวิญญาณธาตุ 5. ธรรมธาตุ ในขณะเกิดในรูปธาตุ ธาตุห้าเหล่านี้ปรากฏ ในขณะเกิดในรูปธาตุ สัจจะหนึ่งข้อไหนปรากฏ สัจจะหนึ่งข้อนี้คือ ทุกขสัจ ในขณะเกิดในรูปธาตุ สัจจะหนึ่งข้อนี้ปรากฏ ในขณะเกิดในรูปธาตุ อินทรีย์10เหล่าไหนปรากฏ อินทรีย์10เหล่านี้คือ 1. จักขุนสี่ 2. โสตินทรีย์ 3. มนินทรีย์ 4. ชีวิตินทรีย์ 5. โสมนัสสินทรีย์หรืออุเบกขินทรีย์ 6. สัทธินทรีย์ 7. วิริยินทรีย์ 8. สตินทรีย์ 9. สมาธินทรีย์ 10. ปัญญินทรีย์ ในขณะเกิดในรูปธาตุ อินทรีย์10เหล่านี้ปรากฏ ในขณะเกิดในรูปธาตุ เหตุสามเหล่าไหนปรากฏ เหตุสามคือ วิปากเหตุคืออโลภะ วิปากเหตุคืออโทสะ และวิปากเหตุคืออโมหะ ในขณะเกิดในรูปธาตุ เหตุสามเหล่านี้ปรากฏ ในขณะเกิดในรูปธาตุ อาหารสามเหล่าไหนปรากฏ อาหารสามคือ 1. ภาษาหาร 2. มโนสัญเจตนาหาร 3. วิญญาณาหาร ในขณะเกิดในรูปธาตุ อาหารสามเหล่านี้ปรากฏ ในขณะเกิดในรูปธาตุ ผัสสะหนึ่งอย่างไหนปรากฏ ผัสสะหนึ่งคือ มโนวิญญาณธาตุสัมผัส ในขณะเกิดในรูปธาตุ ผัสสะหนึ่งนี้ปรากฏ ในขณะเกิดในรูปธาตุเวทนาหนึ่งสัญญาหนึ่งเจตนาหนึ่งจิตหนึ่งอย่างไหนปรากฏ จิตหนึ่งคือมโนวิญญาณธาตุ ในขณะที่เกิดในรูปธาตุ จิตหนึ่งนี้ปรากฏ 3. อสัญญาสัตว์สัตว์ที่ไม่มีสัญญา ในขณะเกิดขันธ์เท่าไรปรากฏจิตเท่าไรปรากฏแก่อสัญญาสัตตพรหม ในขณะเกิดขันธ์หนึ่งคือรูปขันธ์ อายตนะสองคือรูปายตนะและธรรมายตนะ ธาตุสองคือรูปธาตุและธรรมธาตุ สัจจะหนึ่งคือทุกขสัจ อินทรีย์หนึ่งคือรูปชีวิตินทรีย์ ปรากฏแก่อสัญญาสัตตพรหมอสัญญาสัตตพรหมไม่มีเหตุไม่มีอาหารไม่มีผัสสะไม่มีเวทนาไม่มีสัญญาไม่มีเจตนาไม่มีจิตปรากฏ 4. อรูปธาตุ ธาตุในอรูปภูมิ ในขณะเกิดในอรูปธาตุขันธ์เท่าไรปรากฏจิตเท่าไรปรากฏ ในขณะเกิดในอรูปธาตุขันธ์สี่อายตนะสองธาตุสองสัจจะหนึ่งอินทรีย์แปดเหตุสามอาหารสามผัสสะหนึ่งเวทนาหนึ่งสัญญาหนึ่งเจตนาหนึ่งจิตหนึ่งปรากฏ ในขณะเกิดในรูปธาตุขันธ์สี่เหล่าไหนปรากฏ ขันธ์สี่คือ 1. เวทนาขันธ์ 2. สัญญาขันธ์ 3. สังขารขันธ์ 4. วิญญาณขันธ์ ในขณะเกิดในรูปธาตุขันธ์สี่เหล่านี้ปรากฏ ในขณะเกิดในรูปธาตุอายตนะสองเหล่าไหนปรากฏ อายตนะสองคือมนายตนะและธรรมายตนะ ในขณะเกิดในรูปธาตุอายตนะสองเหล่านี้ปรากฏ ในขณะเกิดในรูปธาตุธาตุสองเหล่าไหนปรากฏ ธาตุสองคือมโนวิญญาณธาตุและธรรมธาตุ ในขณะเกิดในรูปธาตุธาตุสองเหล่านี้ปรากฏ ในขณะเกิดในรูปธาตุสัจจะหนึ่งข้อไหนปรากฏ สัจจะหนึ่งข้อนี้คือทุกขสัจ ในขณะเกิดในรูปธาตุสัจจะหนึ่งข้อนี้ปรากฏ ในขณะเกิดในรูปธาตุอินทรีย์แปดเหล่าไหนปรากฏ อินทรีย์แปดคือ 1. มนินทรีย์ 2. ชีวิตินทรีย์ 3. อุเบกขินทรีย์ 4. สัทธินทรีย์ 5. วิริยินทรีย์ 6. สตินทรีย์ 7. สมาธินทรีย์ 8. ปัญญินทรีย์ ในขณะเกิดในรูปธาตุอินทรีย์แปดเหล่านี้ปรากฏ ในขณะเกิดในรูปธาตุเหตุสามเหล่าไหนปรากฏ เหตุสามคือ วิปากเหตุคืออโลภะ วิปากเหตุคืออโทสะ และวิปากเหตุคืออโมหะ ในขณะเกิดในรูปธาตุเหตุสามเหล่านี้ปรากฏ ในขณะเกิดในรูปธาตุอาหารสามเหล่าไหนปรากฏ อาหารสามคือ 1. ผัสสาหาร 2. มโนสัญเจตนาหาร 3. วิญญาณาหาร ในขณะเกิดในรูปธาตุอาหารสามเหล่านี้ปรากฏ ในขณะเกิดในรูปธาตุผัสสะหนึ่งอย่างไหนปรากฏ ผัสสะหนึ่งคือ มโนวิญญาณธาตุสัมผัส ในขณะเกิดในรูปธาตุผัสสะหนึ่งนี้ปรากฏ ในขณะเกิดในรูปธาตุเวทนาหนึ่งสัญญาหนึ่งเจตนาหนึ่งจิตหนึ่งอย่างไหนปรากฏ จิตหนึ่งคือมโนวิญญาณธาตุ ในขณะเกิดในรูปธาตุจิตหนึ่งนี้ปรากฏ 5. ภูมันตรทัศนวาระ วาระว่าด้วยการแสดงระหว่างภูมิ สภาวธรรมที่เป็นกามวจร สภาวธรรมที่ไม่เป็นกามวจร สภาวธรรมที่เป็นรูปาวจร สภาวธรรมที่ไม่เป็นรูปาวจร สภาวธรรมที่เป็นอรูปาวจร สภาวธรรมที่ไม่เป็นอรูปาวจร สภาวธรรมที่นับเนื่องในวัฏทุกข์ สภาวธรรมที่ไม่นับเนื่องในวัฏทุกข์ สภาวธรรมที่เป็นกามวจรเป็นไฉน ขันธ์ ธาตุ อายตนะ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ที่ท่องเที่ยวอยู่ในภูมินี้ ที่นับเนื่องในภูมินี้ ในระหว่างนี้ คือเบื้องล่างกำหนดเอาอเวจีนรกเป็นที่สุด เบื้องบนกำหนดเอาเหล่าเทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตดีเป็นที่สุด สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าเป็นกามวจร สภาวธรรมที่ไม่เป็นกามวจรเป็นไฉน สภาวธรรมที่เป็นรูปาวจรที่เป็นอรูปาวจรที่ไม่นับเนื่องในวัฏทุกข์ สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าไม่เป็นกามวจร สภาวธรรมที่เป็นรูปาวจรเป็นไฉน สภาวธรรมคือจิตและเจตสิกของบุคคลผู้เข้าสมาบัติ ผู้เกิดในรูปภูมิ หรือพระอรหันต์ผู้อยู่เป็นสุขในปัจจุบัน ที่ท่องเที่ยวอยู่ในภูมินี้ นับเนื่องในภูมินี้ ในระหว่างนี้คือ เบื้องล่างกำหนดเอาพรหมโลกเป็นที่สุด ชั้นพรหมปาริสัชชา เบื้องบนกำหนดเอาพรหมชั้นอกนิฏฐภพเป็นที่สุด สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าเป็นรูปาวจร สภาวธรรมที่ไม่เป็นรูปาวจรเป็นไฉน สภาวธรรมที่เป็นกามาวจรที่เป็นอรูปาวจรที่ไม่นับเนื่องในวัฏทุกข์ สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าไม่เป็นรูปาวจร สภาวธรรมที่เป็นอรูปาวจรเป็นไฉน สภาวธรรมคือจิตและเจตสิกของบุคคลผู้เข้าสมาบัติผู้เกิดในรูปภูมิหรือพระอรหันต์ผู้อยู่เป็นสุขในปัจจุบันที่ท่องเที่ยวอยู่ในภูมินี้นับเนื่องในภูมินี้ในระหว่างนี้ คือเบื้องล่างกำหนดเอาพรหมผู้เข้าถึงชั้นอากาสานัญจายตนะภพเป็นที่สุด เบื้องบนกำหนดเอาเหล่าพรหมผู้เข้าถึงชั้นเนวสัญญานาสัญญายตนะภพเป็นที่สุด สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าเป็นอรูปาวจร สภาวธรรมที่ไม่เป็นอรูปาวจรเป็นไฉน สภาวธรรมที่เป็นกามาวจรที่เป็นรูปาวจรที่ไม่นับเนื่องในวัฏทุกข์ สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าไม่เป็นอรูปาวจร สภาวธรรมที่นับเนื่องในวัฏทุกข์เป็นไฉน สภาวธรรมคือกุศลอกุศลและอัพยากฤตที่เป็นอารมณ์ของอาสวะ สภาวธรรมที่เป็นกามาวจร สภาวธรรมที่เป็นรูปาวจร สภาวธรรมที่เป็นอรูปาวจรได้แก่รูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์และวิญญาณขันธ์ สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่านับเนื่องในวัฏทุกข์ สภาวธรรมที่ไม่นับเนื่องในวัฏทุกข์เป็นไฉน มรรคผลแห่งมรรคธาตุที่ปัจจัยไม่ปรุงแต่งนิพพาน สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าไม่นับเนื่องในวัฏทุกข์ 6. อุปาทกะกัมมะอายุปมาณวาระ วาระว่าด้วยกรรมเป็นเหตุให้เกิดและประมาณอายุของสัตว์ 1. อุปาทกะกรรม กรรมเป็นเหตุให้เกิด ที่ชื่อว่าเทวดาได้แก่ เทวดาสามจำพวก คือ 1. สมมุติเทวดา เทวดาโดยสมมุติ 2. อุปัติเทวดา เทวดาโดยอุบัติ 3. วิสุทธิเทวดา เทวดาโดยความบริสุทธิ์ พระราชา พระราชเทวี พระราชกุมาร เรียกว่า สมมติเทวดา เทวดาเบื้องบนนับแต่เทวดาชั้นจาตุมหาราชขึ้นไปเรียกว่า อุปัติเทวดา พระอรหันต์ทั้งหลายเรียกว่าวิสุทธิเทวดา พวกมนุษย์ผู้ให้ทาน สมาทานศีล รักษาอุโบสถแล้วไปเกิดที่ไหน พวกมนุษย์ที่ให้ทาน สมาทานศีล รักษาอุโบสถแล้ว บางพวกไปเกิดเป็นสหายของกษัตริย์มหาศาล บางพวกไปเกิดเป็นสหายของพราหมณ์มหาศาล บางพวกไปเกิดเป็นสหายของคฤหบดีมหาศาล บางพวกไปเกิดเป็นสหายของเทวดาชั้นจาตุมหาราช บางพวกไปเกิดเป็นสหายของเทวดาชั้นดาวดึงส์ บางพวกไปเกิดเป็นสหายของเทวดาชั้นยามา บางพวกไปเกิดเป็นสหายของเทวดาชั้นดุสิต บางพวกไปเกิดเป็นสหายของเทวดาชั้นนิมมานรดี บางพวกไปเกิดเป็นสหายของเทวดาชั้นปรนิมิตวสวัตดี 2. อายุปมาณะ ประมาณอายุ อายุของมนุษย์มีประมาณเท่าไหร่ มีประมาณ100 ปี ต่ำกว่านั้นบ้าง เกินกว่านั้นบ้างก็มี อายุของเทวดาชั้นจาตุมหาราชมีประมาณเท่าไหร่ 50 ปีของมนุษย์นับเป็นวันหนึ่งคืนหนึ่งของเทวดาชั้นจาตุมหาราช 30 ราตรีโดยราตรีนั้นเป็น1 เดือน 12 เดือนโดยเดือนนั้นเป็น1 ปี 500 ปีทิพย์โดยปีนั้นเป็นประมาณอายุของเทวดาชั้นจาตุมหาราช นับอย่างปีมนุษย์มีประมาณเท่าไหร่ มีประมาณ9 ล้านปี อายุของเทวดาชั้นดาวดึงส์มีประมาณเท่าไหร่100 ปีของมนุษย์นับเป็นวันหนึ่งคืนหนึ่งของเทวดาชั้นดาวดึงส์30 ราตรีโดยราตรีนั้นเป็น1 เดือน 12 เดือนโดยเดือนนั้นเป็น1 ปี 1,000 ปีทิพย์โดยปีนั้นเป็นประมาณอายุของเทวดาชั้นดาวดึงส์ นับอย่างปีมนุษย์มีประมาณเท่าไหร่ มีประมาณ3 โกฏ 6 ล้านปี อายุของเทวดาชั้นยามามีประมาณเท่าไหร่200 ปีของมนุษย์นับเป็นวันหนึ่งคืนหนึ่งของเทวดาชั้นยามา30 ราตรีโดยราตรีนั้นเป็น1 เดือน 12 เดือนโดยเดือนนั้นเป็น1 ปี 2,000 ปีทิพย์โดยปีนั้นเป็นประมาณอายุของเทวดาชั้นยามา นับอย่างปีมนุษย์มีประมาณเท่าไหร่ มีประมาณ14 โกฏ 4 ล้านปี อายุของเทวดาชั้นดุสิตมีประมาณเท่าไหร่400 ปีของมนุษย์นับเป็นวันหนึ่งคืนหนึ่งของเทวดาชั้นดุสิต30 ราตรีโดยราตรีนั้นเป็น1 เดือน 12 เดือนโดยเดือนนั้นเป็น1 ปี 4,000 ปีทิพย์โดยปีนั้นเป็นประมาณอายุของเทวดาชั้นดุสิต นับอย่างปีมนุษย์มีประมาณเท่าไหร่ มีประมาณ57 โกฏ 6 ล้านปี อายุของเทวดาชั้นนิมมานรดีมีประมาณเท่าไหร่ 800 ปีของมนุษย์นับเป็นวันหนึ่งคืนหนึ่งของเทวดาชั้นนิมมานรดี30 ราตรีโดยราตรีนั้นเป็น1 เดือน 12 เดือนโดยเดือนนั้นเป็น1 ปี 8,000 ปีทิพย์โดยปีนั้นเป็นประมาณอายุของเทวดาชั้นนิมมานรดี นับอย่างปีมนุษย์มีประมาณเท่าไหร่ มีประมาณ230 โกฏ 4 ล้านปี อายุของเทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตดีมีประมาณเท่าไหร่ 1,600 ปีของมนุษย์นับเป็นวันหนึ่งคืนหนึ่งของเทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตดี30 ราตรีโดยราตรีนั้นเป็น1 เดือน 12 เดือนโดยเดือนนั้นเป็น1 ปี 16,000 ปีทิพย์เป็นประมาณอายุของเทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตดี นับอย่างปีมนุษย์มีประมาณเท่าไหร่ มีประมาณ921 โกฏ 6 ล้านปี เทวดาชั้นกามาวจรสวรรค์6 ชั้นเพียบพร้อมด้วยกามคุณทุกอย่าง อายุของเทวดาชั้นกามาวจรสวรรค์6 ชั้นนับรวมกันทั้งหมดเป็นเท่าไหร่ เป็น 1,228 โกฏ 5 ล้านปี โดยนับอย่างปีของมนุษย์ บุคคลเจริญปฐมฌานได้อย่างสามัญไปเกิดที่ไหน บุคคลเจริญปฐมฌานได้อย่างสามัญแล้วไปเกิดเป็นสหายของเทวดาชั้นพรหมปาริสัชชา อายุของเทวดาเหล่านั้นมีประมาณเท่าไหร่ มีประมาณเท่าส่วนที่3แห่งกัป บุคคลเจริญปฐมฌานได้อย่างกลางไปเกิดที่ไหน ไปเกิดเป็นสหายของเทวดาชั้นพรหมปุโรหิตา อายุของเทวดาเหล่านั้นมีประมาณเท่าไหร่ มีประมาณกึ่งกัป บุคคลเจริญปฐมฌานได้อย่างปราณีตไปเกิดที่ไหน บุคคลเจริญปฐมฌานได้อย่างปราณีตแล้วไปเกิดเป็นสหายของเทวดาชั้นมหาพรหม อายุของเทวดาเหล่านั้นมีประมาณเท่าไหร่ มีประมาณ1 กัป บุคคลเจริญทุติยฌานได้อย่างสามัญไปเกิดที่ไหน บุคคลผู้เจริญทุติยฌานได้อย่างสามัญแล้วไปเกิดเป็นสหายของเทวดาชั้นปริตาภา อายุของเทวดาเหล่านั้นมีประมาณเท่าไหร่ มีประมาณ2 กัป บุคคลเจริญทุติยฌานได้อย่างกลางไปเกิดที่ไหน บุคคลเจริญทุติยฌานได้อย่างกลางแล้วไปเกิดเป็นสหายของเทวดาชั้นอปมานาภา อายุของเทวดาเหล่านั้นมีประมาณเท่าไหร่ มีประมาณ4 กัป บุคคลเจริญทุติยฌานได้อย่างปราณีตไปเกิดที่ไหน บุคคลเจริญทุติยฌานได้อย่างปราณีตแล้วไปเกิดเป็นสหายของเทวดาชั้นอภัสรา อายุของเทวดาเหล่านั้นมีประมาณเท่าไหร่ มีประมาณ8 กัป บุคคลเจริญตติยฌานได้อย่างสามัญไปเกิดที่ไหน บุคคลเจริญตติยฌานได้อย่างสามัญแล้วไปเกิดเป็นสหายของเทวดาชั้นปริตตสุภา อายุของเทวดาเหล่านั้นมีประมาณเท่าไหร่ มีประมาณ16 กัป บุคคลเจริญตติยฌานได้อย่างกลางไปเกิดที่ไหน บุคคลเจริญตติยฌานได้อย่างกลางไปเกิดเป็นสหายของเทวดาชั้นอปมาณสุภา อายุของเทวดาเหล่านั้นมีประมาณเท่าไหร่ มีประมาณ32 กัป บุคคลเจริญตติยฌานได้อย่างปราณีตไปเกิดที่ไหน บุคคลเจริญตติยฌานได้อย่างปราณีตแล้วไปเกิดเป็นสหายของเทวดาชั้นสุภกินหา อายุของเทวดาเหล่านั้นมีประมาณเท่าไหร่ มีประมาณ64 กัป บุคคลเจริญจตุตฌานแล้ว บางพวกไปเกิดเป็นสหายของอสัญญาสัตตเทวดา บางพวกไปเกิดเป็นสหายของเทวดาชั้นเวหพลา บางพวกไปเกิดเป็นสหายของเทวดาชั้นอวิหา บางพวกไปเกิดเป็นสหายของเทวดาชั้นอตัปปา บางพวกไปเกิดเป็นสหายของเทวดาชั้นสุทัสสา บางพวกไปเกิดเป็นสหายของเทวดาชั้นสุทัสสี บางพวกไปเกิดเป็นสหายของเทวดาชั้นอกนิฏฐา บางพวกไปเกิดเป็นสหายของเทวดาผู้เข้าถึงอากาสานัญจายตนะภพ บางพวกไปเกิดเป็นสหายของเทวดาผู้เข้าถึงวิญญาณัญจายตนะภพ บางพวกไปเกิดเป็นสหายของเทวดาผู้เข้าถึงอากินจัญญายตนะภพ บางพวกไปเกิดเป็นสหายของเทวดาผู้เข้าถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะภพ เพราะมีอารมณ์ต่างกัน เพราะมีมนสิการต่างกัน เพราะมีฉันทะต่างกัน เพราะมีปณิธานต่างกัน เพราะมีอธิโมกข์ต่างกัน เพราะมีอภินิหารต่างกัน เพราะมีปัญญาต่างกัน อายุของอสัญญาสัตตเทวดาและเทวดาชั้นเวหพลามีประมาณเท่าไหร่ มีประมาณ500 กัป อายุของเทวดาชั้นอวิหามีประมาณเท่าไหร่ มีประมาณ 1,000 กัป อายุของเทวดาชั้นอตัปปามีประมาณเท่าไหร่ มีประมาณ 2,000 กัป อายุของเทวดาชั้นสุทัสสามีประมาณเท่าไหร่ มีประมาณ 4,000 กัป อายุของเทวดาชั้นสุทัสสีมีประมาณเท่าไหร่ มีประมาณ 8,000 กัป อายุของเทวดาชั้นอกนิฏฐามีประมาณเท่าไหร่ มีประมาณ 16,000 กัป อายุของเทวดาผู้เข้าถึงอากาสานัญจายตนะภพมีประมาณเท่าไหร่ มีประมาณ 20,000 กัป อายุของเทวดาผู้เข้าถึงวิญญาณัญจายตนะภพมีประมาณเท่าไหร่ มีประมาณ 40,000 กัป อายุของเทวดาผู้เข้าถึงอากินจัญญายตนะภพมีประมาณเท่าไหร่ มีประมาณ 60,000 กัป อายุของเทวดาผู้เข้าถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะภพมีประมาณเท่าไหร่ มีประมาณ 84,000 กัป เหล่าสัตว์ผู้อันอำนาจแห่งบุญส่งเสริมแล้วไปสู่กามภพและรูปภพหรือไปถึงภวัคพรหมบ้างแต่ยังกลับไปสู่ทุคติภูมิได้อีก เหล่าสัตว์ที่มีอายุยืนถึงเพียงนั้นก็ยังจุติได้เพราะหมดอายุ ไม่ว่าภพไหนๆที่ชื่อว่าเที่ยงไม่มี พระผู้มีพระภาคผู้ทรงแสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ได้ตรัสไว้แล้วอย่างนี้ เพราะฉะนั้นแล เหล่านักปราชญ์ผู้มีปัญญาเฉลียวฉลาดรอบคอบคำนึงถึงความจริงข้อนี้ จึงเจริญมรรคอันสูงสุดเพื่อพ้นจากชรามรณะ ครั้นเจริญมรรคที่บริสุทธิ์สะอาดซึ่งมีปกติยังสัตว์ให้ยังถึงนิพพานแล้ว จึงเป็นผู้ปราศจากอาสวะปรินิพพานเพราะกำหนดรู้อาสวะทั้งปวงฉะนี้แล 7. อภินเยยยาธิวาระ วาระว่าด้วยธรรมที่พึงรู้ยิ่งเป็นต้น บรรดาขันธ์ห้าขันธ์เท่าไรพึงรู้ยิ่งเท่าไรพึงกำหนดรู้เท่าไรพึงละเท่าไรพึงเจริญเท่าไรพึงทำให้แจ้งเท่าไรไม่พึงละเท่าไรไม่พึงเจริญเท่าไรไม่พึงทำให้แจ้ง บรรดาจิตเจ็ดจิตเท่าไรพึงรู้ยิ่งเท่าไรพึงกำหนดรู้เท่าไรพึงละเท่าไรพึงเจริญเท่าไรพึงทำให้แจ้งเท่าไรไม่พึงละเท่าไรไม่พึงเจริญเท่าไรไม่พึงทำให้แจ้ง รูปขันธ์พึงรู้ยิ่งพึงกำหนดรู้แต่ไม่พึงละไม่พึงเจริญไม่พึงทำให้แจ้ง ขันธ์สี่พึงรู้ยิ่งพึงกำหนดรู้ที่พึงละก็มีที่พึงเจริญก็มีที่พึงทำให้แจ้งก็มีที่ไม่พึงละไม่พึงเจริญไม่พึงทำให้แจ้งก็มี อายตนะสิบพึงรู้ยิ่งพึงกำหนดรู้แต่ไม่พึงละไม่พึงเจริญไม่พึงทำให้แจ้ง อายตนะสองพึงรู้ยิ่งพึงกำหนดรู้ที่พึงละก็มีที่พึงเจริญก็มีที่พึงทำให้แจ้งก็มี ที่ไม่พึงละไม่พึงเจริญไม่พึงทำให้แจ้งก็มี ธาตุ16พึงรู้ยิ่งพึงกำหนดรู้แต่ไม่พึงละไม่พึงเจริญไม่พึงทำให้แจ้ง ธาตุสองพึงรู้ยิ่งพึงกำหนดรู้ที่พึงละก็มีที่พึงเจริญก็มีที่พึงทำให้แจ้งก็มีที่ไม่พึงละไม่พึงเจริญไม่พึงทำให้แจ้งก็มี สมุทัยสัจพึงรู้ยิ่งพึงกำหนดรู้พึงละแต่ไม่พึงเจริญไม่พึงทำให้แจ้ง มรรคสัจพึงรู้ยิ่งพึงกำหนดรู้แต่ไม่พึงละพึงเจริญแต่ไม่พึงทำให้แจ้ง นิโรธสัจพึงรู้ยิ่งพึงกำหนดรู้แต่ไม่พึงละไม่พึงเจริญแต่พึงทำให้แจ้ง ทุกขสัจพึงรู้ยิ่งพึงกำหนดรู้ที่พึงละแต่ไม่พึงเจริญก็มีที่ไม่พึงทำให้แจ้งและไม่พึงละก็มี อินทรีย์เก้าพึงรู้ยิ่งพึงกำหนดรู้แต่ไม่พึงละไม่พึงเจริญไม่พึงทำให้แจ้ง โทมนัสสินทรีย์พึงรู้ยิ่งพึงกำหนดรู้พึงละแต่ไม่พึงเจริญไม่พึงทำให้แจ้ง อนัญญาตัญญสามีตินทรีย์พึงรู้ยิ่งพึงกำหนดรู้แต่ไม่พึงละพึงเจริญแต่ไม่พึงทำให้แจ้ง อัญญินทรีย์พึงรู้ยิ่งพึงกำหนดรู้แต่ไม่พึงละที่พึงเจริญก็มีที่พึงทำให้แจ้งก็มี อัญญาตาวินทรีย์พึงรู้ยิ่งพึงกำหนดรู้แต่ไม่พึงละไม่พึงเจริญแต่พึงทำให้แจ้ง อินทรีย์สามพึงรู้ยิ่งพึงกำหนดรู้แต่ไม่พึงละที่พึงเจริญก็มีที่พึงทำให้แจ้งก็มี ที่ไม่พึงเจริญไม่พึงทำให้แจ้งก็มี อินทรีย์หกพึงรู้ยิ่งพึงกำหนดรู้ที่พึงละก็มีที่พึงเจริญก็มีที่พึงทำให้แจ้งก็มี ที่ไม่พึงละไม่พึงเจริญไม่พึงทำให้แจ้งก็มี อกุศลเหตุสามพึงรู้ยิ่งพึงกำหนดรู้พึงละแต่ไม่พึงเจริญไม่พึงทำให้แจ้ง กุศลเหตุสามพึงรู้ยิ่งพึงกำหนดรู้ไม่พึงละที่พึงเจริญก็มีที่ไม่พึงทำให้แจ้งและไม่พึงเจริญก็มี อัพยากตะเหตุสามพึงรู้ยิ่งพึงกำหนดรู้แต่ไม่พึงละไม่พึงเจริญไม่พึงทำให้แจ้งก็มีที่พึงทำให้แจ้งก็มีที่ไม่พึงทำให้แจ้งก็มี กวลิงกราหานพึงรู้ยิ่งพึงกำหนดรู้แต่ไม่พึงละไม่พึงเจริญไม่พึงทำให้แจ้ง อาหารสามพึงรู้ยิ่งพึงกำหนดรู้ที่พึงละก็มีที่พึงเจริญก็มีที่พึงทำให้แจ้งก็มี ที่ไม่พึงละไม่พึงเจริญไม่พึงทำให้แจ้งก็มี ผัสสะหกพึงรู้ยิ่งพึงกำหนดรู้แต่ไม่พึงละไม่พึงเจริญไม่พึงทำให้แจ้ง มโนวิญญาณธาตุสัมผัสพึงรู้ยิ่งพึงกำหนดรู้ที่พึงละก็มีที่พึงเจริญก็มีที่พึงทำให้แจ้งก็มี ที่ไม่พึงละไม่พึงเจริญไม่พึงทำให้แจ้งก็มี เวทนาหกสัญญาหกเจตนาหกจิตหกพึงรู้ยิ่งพึงกำหนดรู้แต่ไม่พึงละไม่พึงเจริญไม่พึงทำให้แจ้ง มโนวิญญาณธาตุพึงรู้ยิ่งพึงกำหนดรู้ ที่พึงละก็มีที่พึงเจริญก็มีที่พึงทำให้แจ้งก็มี ที่ไม่พึงละไม่พึงเจริญไม่พึงทำให้แจ้งก็มี